ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินที่ดีที่สุดในโลก
ใช่เจ็ด
เขาเรียกว่า Jewel หรือ Jewel Changi Airport
เนี่ยดูดิ
อันนี้เหรออ๋อน้ำตกที่เราที่เราตั้งใจมาดูอ่ะ
อันนี้อันนี้
โอ้โหอ๋อร้อยแก้วมาเล่นมุกเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะ
มันคือให้เลือกทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็นโปเกมอนไฟฟ้าหมดเลย
อ้าวแล้วมันไม่มีโปเกมอนอย่างอื่นบ้างเหรออ๋อนี่ไง electric
ไม่เพราะหนูเลือก เพราะหนูเลือกธาตุไฟ
อ๋อ
ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่งเลยเหรอเวอร์ปะ
หนูจะทำให้สีเป็น rainbow คือผมเอลซ่าจะไม่เหมือนเดิม
เปิดเข้าไปลูก อ้าเป็นไงล่ะ ตอนนี้เราถึงกันที่โสกปิงแล้วอ้อร้อยแก้ว
เดอะโป๊
สิงคโปร์ใช่ตอนนี้ถึงสิงคโปร์แล้วร้อยแก้วเอากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินที่ดีที่สุดในโลก
ใช่เจ็ดปี
เขาเรียกว่า Jewel หรือ Jewel Changi Airport เจ็ดปีซ้อนซ้อนนี่คือซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ เจ็ดปีซ้อนประเทศไทยเราอยู่ที่สี่สิบกว่าแล้วเรามาประเทศนี้อันดับที่ เราจะมาเห็นความแตกต่างกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บน shuttle bus ที่กำลังจะเดินทางไป Jewel Changi Airport นี่แล้วลูกเราก็สนุก
โปเกมอนเชอ
จะเป็นโปเกมอนอย่างเดียวหลังจากที่เราออกมาจากตมแล้ว airport แล้วเนี่ยมันก็จะเดินมาถึงเลยมันก็จะมีที่ให้ขึ้นรถเลยอ่ะเราก็รอแป๊บหนึ่งประมาณสักสิบห้านาทีขึ้นรถมาเลยนั่นไงถึงแล้วข้างหน้า Jewel Changi Airport เฮ้ยอ้อถึงแล้ว เป็นไงบ้างอ่ะร้อยแก้วเห็นเปล่านี่คืออะไรอ้อนี่คือ
เลนวอเทค
Rain Vortex นะครับ อันนี้เหรออ๋อน้ำตกที่เราที่เราตั้งใจมาดูอ่ะ
อันนี้อันนี้
โอ้โหอ้อร้อยแก้วมาเล่นมุกเมื่อกี้บอกให้อยู่ตรงโน้นโอ้โห นี่ก็คือภาพบรรยากาศของ Rain Vortex ใช่ไหมตอนนี้เรามาอยู่ชั้นนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราลงรถ shuttle bus ที่มาจาก Changi Airport มาที่ Jewel เนี่ยพอมาถึงเราเดินปุ๊บเนี่ยถึงนี่เลย
ถึงนี่สวยมากอ่ะ
สวยมากคือละอองมันเยอะมากละอองน้ำมันตกมาแรงมากใครก็ตามนะครับที่มาสิงคโปร์เนี่ยแค่มาตรงนี้ก็รู้สึกสนุกได้แล้วอ่ะน้ำตก Vortex เป็นการสร้างด้วยมนุษย์ความสูงนี่คือเท่าไหร่สี่สิบเมตรหรือตึกราวๆกี่ชั้นได้ปะ
ห้าชั้น
ห้าชั้นเองเหรอเกือบเกือบสิบชั้นนะนี่ตอนนี้แม่อ้อไปเอาอะไรมาให้เมื่อกี้เอาไปตั๋วเข้า
สิบชั้น
canopy มาให้แต่ว่าป๋าจะพาหนูไปนี่กันก่อนลูก
เราไปเช็คโรงแรมก่อน
ใช่
เช็คอินที่โอเพราะว่าเรา
เราเรา booking โรงแรมไว้ในนี้เลยเพื่อให้หนูสนุกกับที่นี่ได้เต็มที่แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว Yotel Air คือที่พักของเราตรงข้ามกับ Vortex ตอนนี้เราอยู่ใน Yotel ครับ Yotel Air คือโรงแรมที่เรา booking เพื่อจะพักผ่อนกันในคืนนี้ในการเดินทางมาเที่ยวสิงคโปร์แต่ตอนนี้เรากำลังเช็คอินอยู่โดยแม่อ้อ ก็ให้อ้อเขาเช็คอินไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวเขากำลังจะจอดเข้าที่แล้วมันเป็นเทคโนโลยีของเขาเห็นว่าโรงแรม Yotel เป็นแบบอะไรนะเหมือนมนุษย์อวกาศที่เขาถอยหลังเข้าจอดแล้ว ถอยหลังพอจอดแล้วร้อยแก้วดูดิเขาทำได้ยังไงอ่ะ เขารู้ได้ยังไงว่าต้องจอดตรงนี้อะไรเงี้ยเขารู้ยังไงกลับมาจอดตรงนี้เห็นป่ะ ไปเลย ตอนนี้เราเช็คอินเขาเราเช็คอินกันเรียบร้อยแล้วครับที่โยเทลแอร์โรงแรมที่อยู่ในชางกิจีเวลแอร์พอร์ตเดี๋ยวที่ต้องเข้าประตูนี้ไปนะครับส่วนอ้อมต้องเข้าประตูนี้ เขาให้เราเข้าด้วยวิธีนี้ โรงแรมแนวอวกาศหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกแปดแล้วแก้วพาไปหน่อย
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้านี่ทางนี้ครับ
คือเราเนาะคือ
ซับซ้อนดีเหมือนกัน
ห้องเนี่ย ห้องที่เป็นห้อง family เต็ม
อ่าเต็ม
เราก็เลย
เราก็เลยนอนห้องแยกกันร้อยแก้ว All Area เลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงวันนี้เปลี่ยนที่นอนฮะ โยเทลแอร์เปิดเข้าไปปุ๊บ อ่าเป็นไงล่ะ
ร้อยแก้วอย่าเพิ่งเตรียมยับนะคะ เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งชอบไหมเก๋ป่ะ
อันหนูขอนอนคนเดียวนะ
นอนคนเดียวใช่ไหมคือจริงๆถ้าเราในห้อง family เนี่ยมันก็อาจจะใหญ่กว่านี้ลูกแต่ว่าอันเนี้ยห้อง family เต็มเราก็เลย
แม่ไปถ่ายห้องหนูเถอะห้องนี้หนูขออยู่ส่วนตัว
แล้วร้อยแก้วจะไปเที่ยวต่อไหมเนี่ยหรือจะนอนแล้ว
นอนแล้ว
นอนแล้วไงอ้อห้องก็คงมีประมาณนี้แล้วเนาะอ้อเนาะห้องก็คงมีประมาณนี้อาบน้ำในนี้แล้วก็ห้องส้วมเขาก็จะเล็กๆอยู่ประมาณนี้นะแล้วโต๊ะนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าปลั๊กไฟนะครับอย่างที่บอกมาสิงคโปร์จะต้องเป็นปลั๊กแบบนี้นี่ปลั๊กบ้านเราก็เสียบได้อ้อ
ใช่ไงเสียบได้เลย
อ้อแล้วก็จะมีปลั๊กแบบนี้นี่
ไม่ต้องมีหัวแปรง
ปลั๊กแบบนี้ที่ต้องมีหัวแปลงมา อะไรอะไร
ร้อยแก้วตรงนี้ใช่ลาพาร์ป่ะ
นี่ไงลาพัสลาพัสอะไรลาพัสลาดา
ราคาระดา
ตัวนี้ชื่อลาพัสลาดาเฮ้ยนี่ไง Nintendo Switch ก็มีนี่ร้อยแก้วก็มีเกมนี้ป่ะ นี่คือตัวอะไร
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าแต่ว่า
<laughs> ลืมชื่อ
รู้อย่างเดียวว่าไอ้ตัวนี้ชื่อว่าคาบิกอน
โอ้
พิกาจู
นี่ถ้าเกิดว่านัดเจดมานัดเจดตายเลยนะอ้อ ใช่ไหมถ้าเจดมาเจดตายเลยนี่
น่ารักมากเลยอ่ะ
หมายถึงติ๊กใช่ไหม
ใช่ <laughs>
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ชอบชอบชอบ อ่ะเรามาดูราคาห้าสิบสี่ห้าสิบสี่เหรียญคืออะไรอ่ะ
มันคือให้เลือกทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็นโปเกมอนไฟฟ้าหมดเลย
อ้าวแล้วมันไม่มีโปเกมอนอย่างอื่นบ้างเหรออ๋อนี่ไง electric
ไม่เพราะหนูเลือกเพราะหนูเลือกธาตุไฟ
อ๋อไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ป้าชอบตัวนี้
เออซันเดอร์
อะไรนะ
ซันเดอร์
เหรอ โอ้โอ้โหน้ำหนักอะไรยังไง อ๋อให้เราดูว่าตัวไหนคือตัวไหนอย่างงี้ใช่ไหมมาดูได้อ้อวันนี้เราเดินมาทัวร์จีเวลกันข้างในว่ามีอะไรให้กินบ้างอันนี้เป็นอะไรประมาณก๋วยเตี๋ยวใช่ป่าวะประมาณก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่มีก๋วยเตี๋ยวประมาณอยู่ประมาณห้าถึงสิบเหรียญเนาะ ก็ราคาประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยเนาะในจีเวลนี้เนี่ย ร้อยแก้วกินได้ก็คือนี่ครับบะหมี่หมูแดงซึ่งโอเคนะรสชาติอร่อยมากเลยอ้อนี่มีเกี๊ยวด้วย มีเกี๊ยวน้ำด้วยส่วนของอ้อ
เราถ่ายของเราก่อนเดี๋ยวหมดเพราะหิวมาก
อ้อเมื่อกี้อ้อสั่งอะไรไป
คืออ้อสั่งข้าวหมูแดงแล้วแล้วอ้อเขาก็ถามอ้อว่าอ้อ combo ไหมให้ mix อะไร
อ๋อ
อ้อก็เขาชี้มาเนี้ยเอาเอาเป็ดก็เป็ด
อ้อก็ได้เป็ดมาด้วยไหนไหนเป็ด โอ้ขาเป็ดเหรอ
ขาเป็ด
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ข้าวก็เยอะ
เออ
ใส่ข้าวไงใส่ข้าวก็ต้องกินอันเนี้ย
แล้วก็นี่อะไรอีกได้ผัก
อันนี้อร่อย
น้ำมันหอย
ซุปอะมีเป็นเกี๊ยว
ซุปอร่อย พอแล้วร้อยแก้วพอแล้ว
เฮ้ยความจริงร้อยแก้วกินยากนะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมาแย่งกินดิ แก้วอะไรเนี่ย คือเมื่อกี้เนี่ยติ๊กต้องยอมสั่งตรงนี้ขึ้นมากินก่อนเพราะอะไรอ้อเพราะถ้าลูกกินไม่ได้หรือไม่ชอบกินเนี่ยเราก็จะไปซื้ออย่างอื่นให้เขากินใช่ไหมไปไปมาๆเนี่ยโอเคแล้วเราสบายใจเดี๋ยวเราจะไปหาของเรากินได้แล้วเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งวัน
เขาเรียกอะไรไม่รู้เลย
จะกินอะไร
ปลาต้องโก
โอเค อันนี้บอกเขา อ่า this one peanut sesame ball
อ่าได้แล้ว
Thank you
อ่า
ไหนดูซิน่ากินปะ
น่ากิน
ไหนกัดสิ
กินเลย หืม
อร่อยไหมโอ้ยแยกกัน
peanut
อร่อยไหมขอแม่ชิม
อร่อยอ่ะ
โอ้ one seven three
อร่อยไหมคะ
เหมือนปลาต้องโก
จะจะแหวกเข้าไปในน้ำแล้วแกแหวกเข้าไปในน้ำดิ เหมือนแหวกเข้าไป เข้าไปเลย
ไม่ใช่
เข้าไปแล้วเข้าไปเข้าไปได้
ไก่ทอง
เข้าไปได้ เขาแบบว่ามันหนามากไง เงียบมากเลยไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยเห็นปะ ไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะ
Drag and Craft นะคะร้อยแก้วอยู่ที่ร้าน Drag and Craft มาทำกิจกรรม ดี ไอ วาย
โอ้ paint แล้วก็ paint นะครับ โอ้โหว่างมากเลย กิจกรรมวันนี้ร้อยแก้วว่างมากนะ
ดึงดูดใจร้อยแก้ว
ร้อยแก้วค่อยๆทำให้สวยๆนะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วดูนะคะ อันนี้คือ ผลงานตัวอย่างแล้วเดี๋ยวดูว่าร้อยแก้วจะทำออกมาเป็นยังไง
ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ เวอร์ปะ
จะทำให้สีเป็นเรนโบว์คือผมเอลซ่าจะไม่เหมือนเดิม แบบไม่เคยมีใครทำมาก่อนคือการทำแต่กาแล็กซี่ เสร็จแล้วค่ะแม่ นี่ผ่านไปเวลาสามชั่วโมงจริงๆนะคะเนี่ย
ไม่ถึงหรอก อ๋อ ลอกออกมาได้ อ่า แล้วก็ลอกออกมา ไหนไหนกลางให้แม่ดูสิ ไหนดูสิ โอ้โห สวยจังเลย ถือดีดีดี อ่าหันหน้ามา หันหน้าเอลซ่ามา
อยากกินอ่ะ
มันก็จะเป็นยางๆใช่ป่ะ
อยากกินนะ
มันเหมือนเยลลี่เลยเนาะ